สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวิคลิป ให้คำแนะนำสำหรับนักลงทุน ที่เข้ามาเทรดใหม่ๆ เป็นพื้นฐานระดับเบื้องต้น ให้ทุกท่านได้ เอาไปวิเคราะห์หรือ ประยุกต์ใช้ในกับการลงทุนของท่าน ทำไมถึงมีตลาดเงินและตลาดทุนต่างๆเนี่ย ทุกท่านก็คงจะ พอเข้าใจว่าเงินเป็นสิ่งปัจจัยที่สำคัญที่ทุกคนจะต้องใช้ สมัยก่อนก็จะก็ไม่มีเงินใช่ไหมครับ ก็จะเป็นอัตราใช้ สินค้าแลกกัน สินค้าแลกกัน พอมีเงินขึ้นมามีบทบาทก็ จงใช้เงินซื้อขาย เป็นตัวแทนการสินค้าต่างๆ แล้วก็จะมีตลาดตลาดทุนคือตลาดหุ้น ตลาด ค่าเงินนี้ก็จะมาก่อนเงินก่อนแล้วก็มาตลาดทุน พอตลาดตลาดหุ้นเนี่ย ทั่วโลกเขาจะใช้กันก็คือฝั่งอเมริกาเป็นคนคิดค้นขึ้นกันขึ้นมา เพื่อเป็นแหล่งระดมทุนต่างๆ เพื่อไปลงทุนประเทศทั่วโลก เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่แหล่งที่ทุกคนจะมามาร่วมกันลงทุนต่างๆ ก็ง่ายขึ้นสำหรับ คนที่จะมาลงทุน เมื่อมีตลาดหุ้น มีนักลงทุนเรียบร้อยแล้วก็ ก็จะไปลงทุนทั่วทั่วทั่วประเทศทั่วโลก อย่างเช่น ถ้าเขาเข้ามาลงทุนในประเทศเราเนี่ยเขาจะจัดตั้งบริษัท ขึ้นมาว่าจะมาลงทุนประเทศเรา พอมาลงทุน กองทุนมาซื้อหุ้นบ้านเราเสร็จก็มาสร้าง อุตสาหกรรมต่างๆที่เราเห็นกัน ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสินทอพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็มีพวกฝรั่งเข้ามา ร่วมลงทุน เราก็จะได้งานทำได้เงิน พอได้มีเงินมีทอง มีทองด้วยอัตราแลกเปลี่ยนของ อ่า ที่เราตกลงกัน เมื่อบริษัท ต่างชาติเข้ามาบริหาร เข้ามาลงทุนเนี่ยได้ กำไรหรือ ธุรกิจเติบโตเนี่ยมันก็จะส่งผลถึง จี ดี พี ของบ้านเราก็คือ ให้ ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็เติบโต ส่วนจะปรับตัวปรับตัวสูงขึ้นยังไงเนี่ยก็อยู่ที่ ภาคนำเข้าส่งออกและภาคประชาชนและภาครัฐนโยบายรัฐต่างๆก็จะเป็น เป็นทิศทางเดียวกัน ก็คือถ้ามีนโยบายรัฐที่ดีแล้วก็บริหารจัดการหนี้สินหรือนำเข้าส่งออกเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้วัดว่า จี ดี พี ของบ้านเราเนี่ย จะเติบโตขึ้น ถ้ามีการเติบโตขึ้นก็หมายถึงนักลงทุนก็จะมีการ เอาเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะทำให้ค่าเงินเนี่ย มันแข็งค่าขึ้น แข็งค่าขึ้น ถ้าเราดูจาก ค่าเงินของ จี ดี พี ดู จี ดี พี ก่อน ถ้าเห็น จี ดี พี ของ World Bank นี่ก็ ปีนี้ World Bank ลดอัตรา จี ดี พี โลกให้เหลืออยู่ สองจุดแปด ก็แสดงว่ามีปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจต่างๆ เช่นอาจจะเป็น สงครามภัยพิบัติทางธรรมชาติ แล้วก็ การ ภัยพิบัติต่างๆ ก็ลดลงไป ส่วนไทยของเรานี่ก็ลดเหลืออยู่ สอง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีปัญหาทางด้านการเมืองต่างๆนี่ก็ทำให้ค่าเงินบ้านเรานี่ มีการอ่อนค่า ถ้าดูค่าเงินไทย เอสไทย ค่าเงินเยอะ มีให้เลือกเยอะแยะตามค่าเงินทั่วประเทศทั่วโลก เราจะเล่นค่าเงินอะไรเราก็ดูเศรษฐพื้นฐานเศรษฐกิจของ ค่าเงินประเทศนั้นๆ อย่างเช่นที่ผมตั้งขึ้นไปของ จี ยู คืออังกฤษกับดอลลาร์ ตอนนี้อังกฤษมีการ เขาเรียกว่า ทำการค้าขายทั้งสองทั้งสองค่าเงิน ก็จะเป็นเงินหยวนแล้วก็เงินดอลลาร์ ซึ่งจะค้าขายกับใครก็ได้ ก็หมายถึงว่าเขา ไม่ได้เลือกข้างใดข้างหนึ่ง เขาก็จะค้าขายไปทำให้กับมันทำให้ค่าเงินเขา มีการ แข็งค่าขึ้นสู้กับอเมริกาได้ ก็ ถือว่า เป็นค่าเงินที่น่าจับตามองอีกอีกค่าเงินหนึ่ง อาจจะมีการแข็งขึ้นไปสู้ เงินดอล ส่วนเงินบาทไทยนี่ก็มีการอ่อนค่าอย่าง ต่อเนื่องตั้งแต่ เปลี่ยนรัฐบาล ตั้งแต่รัฐบาลไม่มี แล้วก็มีการอ่อน อ่อนก็หมายถึงนักลงทุนเขาไม่ไว้ใจหรือไม่วางใจสำหรับ ประเทศเราเขาก็ไม่มีเสถียรภาพก็ย้ายเงินหนีกลับ ส่วนนโยบายต่างๆ เขาก็จะเทรดเขาก็จะทำ ทำได้ อย่างเช่นถ้าผู้บริหารประเทศเนี่ย เขาจะทำให้ค่าเงินอ่อนค่าเงินแข็งเขาเขาเขาก็สามารถจะทำได้ อย่างเช่น จะทำให้ เงินแข็งเนี่ยอาจจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยธนาคารต่างประเทศอาจจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ดึงเม็ดเงินต่างชาติเข้ามาลงทุน แล้วก็ ให้นักลงทุนต่างชาติ ขนย้ายเม็ดเงินเข้ามาบ้านเราก็ทำให้เงินบ้านเรามันแข็งค่าขึ้น เราก็จะไปซื้อของต่างประเทศได้ถูก อย่างเช่นน้ำมัน ซื้อมาถูกก็มาขายถูก แต่ถ้าเงินอ่อนก็ซื้อแพงก็มาขายถูกไม่ได้มันต้องขายแพง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับจ่ายที่ เยอะขึ้น เราก็ต้องควักเงินซื้อน้ำมันที่มันแพงขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าบริหารจัดการดีๆนี่ก็คือ คน นโยบายรัฐเป็นไปในทิศทางที่ มีการ เก่งรู้ทิศทางค่าเงินเนี่ย จะให้อ่อนช่วงไหนจะให้แข็งช่วงไหนนี้มันจะเป็นการบริหารอีกประเภทหนึ่ง อาจจะอ่อนสักสิบเปอร์เซ็นต์แข็งสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ ถือว่าสัดส่วนที่เยอะห้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์นี่อาจจะมองดูน้อยแต่ว่าถ้าเป็นเม็ดเงินที่มันที่มันใหญ่ๆเนี่ยเม็ดเงินหมื่นล้านแสนแสนล้านเนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็ไม่ใช่น้อย ก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการ ได้รูปแบบหนึ่ง ส่วน ค่าเงินเนี่ยมันก็จะมี โบรกเกอร์โบรกเกอร์ต่างๆที่ที่ที่เรามาเล่นกันอาจจะเป็นโบรกเกอร์ต่างๆที่เราไปสมัครเทรดกันมันคือเรียกเรียกเหมือนเปรียบเสมือนค่านายหน้า นายหน้าที่จะไปส่ง ก็เปรียบเสมือนกับ ไพ่หรือไฮโลเนี่ย ก็เหมือนฟุตบอลก็จะมี คนรับโพยคนเขียนโพยมาปุ๊บก็รับโพยเสร็จ ก็จะส่งเจ้ามือใหญ่ใช่ไหมก็โบรกเกอร์ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือ อาจจะมีการรับ โพยไว้กินเองรับ รับออเดอร์มาส่งเจ้ามือบ้างเป็นบางส่วน ก็เก็บไว้กินเองบ้างโบรกเกอร์ก็จะเป็นลักษณะนี้ ตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันครับหุ้น ก็จะมีโบรกเกอร์ รับออเดอร์จากลูกค้าเข้ามาเสร็จอาจจะแบ่ง อาจจะส่งออเดอร์เข้าไปตลาดบ้างอาจจะเข้ามาแบ่งไว้กินเองบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดากลไกการตลาดมันเป็นแบบแบบนี้ ส่วนที่เขาจะ ดึงนักลงทุนเข้ามาในบริษัทเขา นักลงทุนรายย่อยนี่เข้ามาเทรดในโบรกเขามากน้อยขนาดไหน ก็อยู่ที่วิธีการโปรโมทของเขาว่าเขาจะโปรโมทยังไงให้นักลงทุนเข้ามา เทรด เข้ามาเล่นในในใน บริษัทเขาเขาก็จะมีส่วนลดต่างๆอย่างเช่นโบรกของ Forex ก็จะมีเทรดเงินปลอมเป็น demo เนี่ยแข่งขัน ชนะได้เงินเท่านั้นเท่านี้เขาก็จะมีบอกแล้วก็จะมีโบนัสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเพื่อดึงดูดนักลงทุน พอดึงดูดเสร็จปุ๊บเขาก็จะได้ออเดอร์จากพวกเราเนี่ยแหละได้เสร็จปุ๊บเขาจะเก็บไว้กินบ้างส่งขาใหญ่บ้าง ไอ้ส่วนขาใหญ่เนี่ยพวกกำหนดเศรษฐกิจเนี่ยพวกอเมริกาพวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะ เขารู้ว่า อ่า เขารู้แม้กระทั่งว่าวันนี้เราแทงสูงแทงต่ำกันน่ะฝั่งไหนเยอะฝั่งไหนน้อย โบรกเกอร์ก็รู้ วันนี้มีนักลงทุนซื้อเข้ามาฝั่ง buy กี่สถานะฝั่ง sell กี่สถานะ แล้วเขารวมทั้งโลกมาใส่กันเนี่ย เขาก็รู้ว่าฝั่ง buy ฝั่ง sell เยอะกว่ากันแค่เพียงออกข่าวพลิก นิดเดียวก็เป็นเงินมหาศาลแล้ว นี่คือเขาเรียกว่า ปลาใหญ่กินปลาเล็กไอเรามันปลาเล็กๆก็อยากจะไป ไปเล่นกับเขาก็ยังว่าก็จะมีจุดข้อเสียข้อข้อด้อยอยู่ ถ้ามีเทคนิคที่ดีก็สามารถที่จะ เทรด ทำกำไรได้ ส่วน คนที่สนใจเทคนิคในการเทรดของผมก็เข้ามาสอบถามในได้ได้ในด้านที่ Facebook เทรดกราฟบำรุงศาสนาด้วยคำสอนเนี่ย ก็ เข้าไปสอบถามได้ ก็มีทั้งแบบ ให้ความรู้ แบบฟรีๆก็คือเวลาผมเทรดเนี่ยผมก็จะสอน ว่าเทรด ช่วงไหนเข้าช่วงไหนออกช่วงไหนแล้วก็ เข้าตามออกตามได้แต่สำหรับสำหรับท่านที่สนใจที่จะเรียนจริงๆก็จะมีค่า เขาเรียกว่าค่าวิชาผม ค่ามันสมองที่ผมคิดมันขึ้นมา เพราะว่า เทคนิคแต่ละเทคนิคนี่กว่ามันจะคิดขึ้นมาได้มันต้องใช้เวลาและประสบการณ์ที่ตัวเอง ไปหามาก็เหมือนกับการเราไปเรียนกับอาจารย์ต่างๆที่มหาวิทยาลัยเนี่ยกว่าจะจบมหาวิทยาลัยได้กว่าจะจบอะไรได้เนี่ยกว่าจะมาหางานทำกว่าจะสมัครงานได้มันก็ต้องใช้เวลา อันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าวิชาเล่าเรียนของผมส่วนผมสอนเนี่ยผมก็จะสอนส่วนมากก็ จะสอนเวลาตลาดเปิด ตลาดปิดเนี่ยก็ แค่บอกเป็น guideline แต่ตลาดเปิดเนี่ย real time นะครับบอกว่าเข้าตรงนี้ซื้อตรงนี้ออกตัวมานี้ จะให้ท่าน เป็น guideline ว่าผมจะเข้าประมาณนี้แหละแล้วก็ออกประมาณนี้ จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างไปสดๆจะไม่ได้ สอนแบบเป็นภาพในอดีตเหมือน หลายๆท่าน ก็ คือถ้าภาพในอดีตเนี่ยมันก็แม่นหมดทุกคนครับ ในสัญญาณต่างๆแม่นครับมันแม่นในทุก สัญญาณตอนนั้นตัดอันนี้ตัด มันจะแม่นแต่ถ้ามันจะแม่น real time เนี่ยมันมันจะ มันจะมีไม่มากหรอกครับแม่น real time สัญญาณจะดีไม่ดีมันอยู่ที่แม่นที่ real time ต้องรอ วัดดู สำหรับใครที่จะเทรด ก็ต้องเตรียมใจยอมรับว่าการเทรดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมันจะได้ทุกวัน day trade เนี่ย มันก็มีได้มีเสียครับมันไม่ได้โลกสวยว่าเออเทรดไม่มีเสียมันเป็นอาชีพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีครับตลาดนี้มันเป็นตลาดสำหรับ อ่า เป็นอีกอาชีพหนึ่งเป็นแหล่งหาเงินอีกอีกประเภทหนึ่ง ที่จะสามารถจะทำเงินได้แล้วก็เสียเงินได้เหมือนกัน ไม่ว่าเราจะไปเคยทำมาค้าขายที่ไหนก็แล้วแต่มันก็จะมีเจ้าถิ่นเก่าแล้วก็เจ้าถิ่นใหม่คนใหม่ก็ต้องเรียนรู้กับ เจ้าถิ่นเก่าก็ต้องไปศึกษากับเขาก่อนไม่ใช่ปุ๊บปั๊บไปทำแล้วเขายิงตายไม่ได้อันนี้ตลาดนี้ก็ดีเหมือนกัน มันมันไม่ต้องพึ่งพาใครดี ทำตอนไหนก็ได้อยากจะเทรด ช่วงเวลาหลังเลิกงาน เทรดตอนไปทำงานก็ได้ใครมีเวลาว่างก็ทำเทรดไปได้ อย่างหนึ่งมันไม่ได้พึ่งพาอะไรใครมาก ตลาดหุ้นก็ดีตลาด Forex ก็ดี อ่าดีหมดครับ เราทำหลายๆอย่างเนี่ยถือว่ามันสุดยอดแล้วมัน มันเหมือนไม่มันดีกว่าคนทำอย่างเดียว งานมีทำตลาด Forex มีเล่นหุ้นมีเล่นธุรกิจข้างนอกมีทำ แล้วก็ ทำให้ เรา มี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 ลุ้นหลายๆอย่างอันไหนที่มันไม่ดีเราก็คัดทิ้ง ทำทั้งสิบอย่างประสบความสำเร็จแค่ สองอย่าง ก็ไม่เป็นไรอีกอย่างหนึ่งคัดทิ้งก็เอาตัวที่มันประสบความสำเร็จไว้ เลี้ยงครอบครัวเราไป ก็ถือว่าเป็นการเทรดที่คุ้มค่าที่ อืมเราก็ไม่ได้เสียชาติเกิดเกิดมาทั้งทีก็ได้ทำอะไรหลายอย่างดีกว่าเออ ไม่ได้ทำอะไรเนาะครับเนาะ อ่า เราก็พอรู้ guideline ไกด์คร่าวๆแล้วว่าผมอธิบายถึงว่า ทำไมถึงมีค่าเงินแล้วก็โครงสร้างของตลาดค่าเงินมันมีอะไรบ้างรวมไปถึงเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็การเตรียมความพร้อมเข้าตลาดทุนเนี่ยก็จะต้อง รู้ว่ามันมีได้มีเสีย เก็งกำไรแล้วก็ ไม่เก็งกำไร ถ้าเรามองเทรนให้ออกเราก็ไปเล่นภาพยาวๆมองเหมือนนักลงทุนนะอย่าไปมองเหมือนนัก นักการพนัน นักการพนันเนี่ยจะเล่น เล่นเร็วใช่ไหมเล่นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงแทงสูงแทงต่ำเร็วมันก็จะมีได้มีเสียแต่เข้าไปส่วนมากมันจะเสียแต่ถ้าเราเล่นจังหวะที่มันได้จริงๆเราค่อยเข้า จังหวะที่มันถูกต้องแล้วว่า มองภาพใหญ่ๆส่วนมากผมก็จะเล่น มองภาพวิกแล้วก็ภาพเดย์ วันหนึ่งซื้อขายประมาณรอบสองรอบ ก็ไม่เยอะครับ ก็บางบางอาทิตย์ก็อาทิตย์ละครั้งก็มีแล้วแต่เทรนเราดูเทรนใหญ่เทรนเล็ก แต่ตลาดหุ้นนี่ผมก็จะดู ภาพใหญ่นะครับผมก็จะดู เป็นนักเหมือนนักลงทุน ซื้อแล้วถือยาวๆแล้วก็ เอาปันผลมากินก่อน ถ้าเรามองว่า ธุรกิจนี้มันจะ เติบโตไปข้างหน้าแล้วปันผลดี เราก็ซื้อในต้นทุนที่ต่ำๆอย่างเช่นราคาบาทหนึ่งนี่ปันผลมันก็จะอยู่ที่จุดศูนย์สองศูนย์สามเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้ามันขึ้นไปสักสิบบาทเนี่ยมันจะปันผล ศูนย์สอง ศูนย์สาม ไม่ได้แล้ว มันจะต้องปันผลไปยี่สิบตังค์สามสิบตังค์ก็ยี่สิบตังค์มาหาร ราคาต้นทุนบาทหนึ่งคูณร้อยเข้าไปเนี่ยไม่ใช่น้อยครับ ทั้งเงินก็ ถือว่า เลี้ยงครอบครัวได้สำหรับเงินปันผลเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องว่า ใหม่ๆอย่าไปมองตัวเงินไปมองตัวหุ้นเทรดหุ้น ซื้อถือยาวๆ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับรับชม ก็สนใจก็ นี่นะครับ เทรดกราฟบำรุงศาสนาเข้ามาสอบถามและเรียนรู้ วิธีการเทรดได้ ขอขอบคุณครับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้ววันต่อๆไปก็จะ ทำคลิปขึ้นมาใหม่ ก็เดี๋ยวให้คิดก่อนว่า จะทำอะไร ก็เสนอได้ครับว่าจะให้ผมทำแบบไหน แล้วก็วิธี อะไรที่ไม่เข้าใจก็จะเดี๋ยวจะ สอนเป็นไกด์ไลน์ให้ แต่ส่วนที่จะเทคนิคจริงๆอ่ะ ก็ไปคุยกันหลังไมค์ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง ไม่แพงครับ คุยได้ ถูกใจให้ฟรีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ